ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายและบรรดาท่านพยคาวาจรทั้งหลายเวลานี้การเวลาที่จะเจริญพระกรรมฐานก็ใกล้มาแล้วแต่ว่าก่อนที่จะเจริญพระกรรมฐานก็จะขอนำเข้าความเกี่ยวกับความตายครั้งที่ห้า ของผมมาเล่าสู่ท่านฟังความจริงเรื่องความตายมันเป็นของธรรมดาแต่แต่ว่าคนเรามีความรู้สึกสำคัญอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือกลัวตาย <c oughs> แต่ว่าการกลัวตายนี่ก็เป็นของปกติของคนธรรมดาที่มีกิเลสเหมือนกัน ว่ายัางไงยังไงก็ตามถ้ายังมีกิเลสสำคัญอยู่ความตัวกลัวตายมันก็ปรากฏกิเลสที่จะเป็นปัใจจัยให้เรากลัวตายก็คือหนึ่งโลภะความโลภมีความทะเยอทะยานในทรัพย์มีความทะเยอท,ยนนทะย,อทยานในการทนลงตัวเหลือตัวคิดว่าความชั่วเป็นความดี อาการอย่างนี้แปาการของกิเลสหนักจัดว่าเป็นรากเงาของกิเลสที่เป็นพออคูณจิตจึงทำให้จิตเกิดอวิชาความชั่วอวิชาที่ผมขอแปลว่าความชั่วในเมื่อวิชาเขาครอบงำจิตความชั่วมันก็ปรากฏสอง อำนาจของความรักในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเป็นรากเง้าของความชั่วเหมือนกันแล้วก็สความโกรธความเจ็บาดสความโง่เงาเต,าต่าตุนที่อยู่ในเขตของพระรัตนตรัยยังไม่รู้ตัวว่าตัวสภาพของตัวเป็นยังไง เกิดมาแล้วอะไรทําให้เราเกิดความสุขหรือความทุกข์ที่มีดูได้เราอาศัยกรรมอะไรเป็นปัจจัยไม่รู้คนที่มัวเมาด้วยกิเลสประเภทนี้เป็นคนที่กลัวต่อความตายแ้าหากว่าจะไปย้อนถามผมว่าผมกลัวความตายไหม ก็ความจริงไอ้ความตายนี่ใครๆก็กลัวจะบอกว่าผมเป็นผู้ไม่กลัวความตายก็ไม่ได้ท่านนี้เพราะอะไรเพราะว่าการตายมันเป็นการทรมานอย่างหนึ่งก่อนตายใครๆก็ไม่ต้องการแต่ถ้าว่าถ้ามันถึงเข้าจริงๆแล้วเราหลีกเลี่ยงมันไม่ได้ก็ต้องทำใจอดกลั้นในด้านของของันติเป็นเรื่องธรรมดา หลังจากการผ่านการเกือบตายครั้งที่สี่มาแล้วในความจริงครั้งที่ห้านี่มันก็เกือบตายเหมือนกันไม่ใช่ตายเลยแต่ว่าผมจะบอกให้เนทราบว่าร่างกายของผมนี่มันไม่ดีมันนานเอากันตั้งแต่เกิดมาก็แล้วกันนับตั้งแต่เกิดมานี่ผมมารู้สึกึบตัว ความจริงรู้สึกตัวจริงๆว่าร่างกายมันไม่ดีก็ต่อเมื่ออายุ20ปีเศษในขณะที่เก้าเข้ามาสู่ในเขตโองศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสร็แล้วจึงมีความรู้สึกตัวว่าร่างกายมันไม่ดีทั้งทั้งเรองการตายควาระแรก ไปผ่านนรกมาแล้วแต่ยังไม่เด้ลงนรกเขาเรียกว่าผ่าน <c oughs> ผ่านหรือว่าเกือบผ่านก็ควรจะพูดกันว่าเกือบผ่านนรกหลังจากฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วก็มีโอกาสท่องเที่ยวนรกได้ตามอัธยาศัยอันนี้ผมไม่ได้พูดว่าผมเป็นผู้ได้ฌาน แต่ต้องถือว่าผมเป็นผู้ได้พรจากท่านคุณลุงผู้ใหญ่เป็นสำคัญเพราะว่าท่านได้แนะนำว่าถ้าพยายามภาวนาว่าพุโทโธไว้เมื่อไรเมื่อจิตใจเข้าถึงระดับจะมาที่ตรงนี้ได้ทันทีและต่อมาท่านคุณลุงผู้นี้ท่านกับคุณนา มาพบตรงนั้นชี้แจงเหตุที่ผลชี้จุดแห่งการสวยทุกขเวทนาของสัตว์ที่ทำการชั่วแต่ถ้าว่าทั้งๆท,ที่เห็นแล้วได้พบแล้วเองก็ดีแต่ว่ามันได้ลงไปเองการที่เห็นคนอื่นเขาทุกเราเองจะไปรู้สึกทุกเต็มอัตราตามที่เขาได้รับความทุกขมันเป็นไปไม่ได้ ก็เพียงตะมีความรู้สึกว่าเขาทุกข์ในขณะนั้นหลังหรือว่าในเวลานั้นก็ดีหลังจากนั้นมันก็ดีก็ควรจะเป็นคนดีได้แล้วแต่วความจริงความดีมันก็ยังไม่ปรากฏในจิตอารมณ์ความชั่วมันยังฝังจิตอยู่เต็มตลอดเวลาอื่นหนึ่งอารมณ์ความรักในเพศ สองอารมณ์ความอยากรวยในสมัยที่เป็นคารวัตสามอารมณ์ความโกรธความพยาบาท 4. สอารมณ์ความหลงอันดับอันในอัตภ,ภาพร่างกายแล้วก็มีความสุขใจอยู่ว่าเดียวๆในขณะใดที่จิตเข้าไปอยู่ในห่วงของพระพุทธโธเมื่อภาวนาสร้างจิตเล็กน้อยเพอเริ่มจับจิต จิตก็เริ่มเข้าเป็นจุดผมกล่าวว่าจุดผมไม่พูดว่าฌานเฮ้ยช่งถึงจุดนั้นแล้วก็เห็นภาพพระที่มีความสวยสุดงดงามสร้างธรรมปีติให้เกิขดขณะใดที่จิตอยู่ในอารมณ์นี้เป็นจิตท,ที่มีความสุขมากจริงๆทิ้งอารมณ์นิวรสียทั้งหมดทิ้งอารมณ์ของ รากเง่าของอกุศลไปหมด <c oughs> แต่ถ้าปลดเจลมนี้มาแล้วจิตใจมันก็ยังมีความเลื่นเริองอยู่ในความชั่วเป็นปกตินี่สำหรับความชั่วประเภทนี้ท่านงหลายมาอยู่ในกันร่วมกันบางท่านก็อยู่นานบางท่านก็อยู่น้อย เวลานี้ท่านหลายยังคบความชั่วอะไรไว้บ้างไอ้ที่ผมเรียกว่าผมชั่วมันแล้วมันไม่ดีนะหนึ่งความรักในเพศคือพอใจและสนใจในรูปสวยเสียงพระกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศใจเกลือกรูวมปกามอารมณ์ 2. ความโลภในทรัพย์สิน มีการเห็นก่นตัวเป็นสำคัญปรารถนายอยากจะสะสมทรัพย์สมบัติทั้งหลายนั้นไว้เพื่อเป็นเราเป็นของเราซึ่งตรงกันข้ามกับคติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สอนไว้ในมหาสติปัฏฐานาสูตรว่าท่านทั้งหลายและเธอทั้งหลายจงอย่ายึดถือร่างกายของตัว จงอย่ายึดถือร่างกายของบุคคนอื่นและก็จงอย่ายึดถืออะไรๆทั้งหมดในโลกเสียงนี้ฟังกันมาตลอดทุกวันในช่วงแห่งการสอนมหาสติปัฏฐานอารมณ์ของพวกท่านปลดอะไรได้บ้างถ้ายังปลดไม่ได้ก็แสดงว่ายังชั่วเต็มอัตรา เห็นว่าไม่เหมาะสมกับผ้ากาสาวพัดแต่บางท่านที่ดีแสนดีก็มีในเขตของเราตัวอย่างเห็นว่าบรรดาพระท่านหลายที่มีความขยันหมั่นเพียรรับฟังการศึกษาต้อยคำในการปฏิบัติ กระทำกิจการงานทุกอย่างตามความสามารถที่จะพึงทำได้ท่าน,นี้มีมากพระแก่พระเท่าก็ทำกันพระใหม่ๆที่เป็นช่างบวชเข้ามาใหม่ๆก็ไามา่ได้เว้นความดีแต่ว่ามีบางคนจะมีบ้างไหมที่พยายามเสียดสีคนอื่นเขาให้เขามีความเดือดร้อนใจ ถ้านงตนว่าเป็นคนดีทั้งๆท,ที่มองแล้วกิเลสท,ทุกอย่างยังไม่ได้ลดยังปรากฏอ,อกุเลกิเลสท,ที่เป็นรากเหง้าของอกุศสนเต็มอัตราสิกแต่ว่าตนเองมีความสำนึกว่าเป็นคนดีนี่เป็นปัจจัยของเอเวจีมหานรกยังพอมีบ้างไหมเก็บความรู้สึกไว้ได้บ้างได้อย,อย่าง ด้ความจริงถ้าสันดานของคนชั่วจริงๆย่อมไม่เห็นผลของความชั่วย่อมมีความทันองตัวว่าเป็นผู้เลิศอยู่เสมอนี่คนที่เขาดีเนี่ยเขาไม่ได้มองเห็นตัวชั่วอ้เขามาขอโทษเขาไม่ได้มองเห็นตัวเขาดีเขามองหาความชั่วมองหาทางตัดราคะ หาทางตัดโลภะหาทางตัดโทสะหาทางตัดโมหะแปลว่าบุคคลนั้นหลายใดก็ตาท่านนั้นหลายผู้ใดก็ตามยังมีปากเสียยังมีจิตเสียยังมีกายเสียยังมีการเสียดสีพูดกระทบกระทั่งบุคคลอื่นให้รับความเร่าร้อนใจมีการนินทาว่าร้ายสิ่งกันและกัน คนประเภทที่ทำนั่นแหละเป็นคนที่เลวกว่าคนที่ถูกนินทามากที่สุดเพราะว่ามีความเลวหลังไหลออกมาจากใจมาสู่วาจามาสู่กายนี่ความจริงสันดานประเภทนี้ผมว่าไม่ควรจะมีอยู่ในเขตของเราถ้ายังมีอยู่ก็ถือว่าจอมเลวในยอดของบอคุคคลผู้มีความเลว ที่ว่าเลวพ่อหลาเพร,ะ,ะ,ร,เพระว่าเป็นปัจจัยของอบายภูมิเรียกว่ากูลทูสโกหรือว่าอุปสมะชีวิกากูลทูสโกเป็นผู้ประจบแตกูลหาครวาตเป็นที่พึ่งทำลายแต่กูลเขาิสุสงในพระพุทธศาสนา อุปสมะชีวิกาอาศัยพระศาสนาเป็นเครื่องเลี้ยงตัวอย่างนี้จงอย่ามีในขอบเขตของบรรดาคณะของเราทั้งหมดเพราะในฐานะที่บวชเข้ามาแล้วประกาศตนเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำว่านิพานัาสสะสัชกิริยายะเอตังกาสาวังขหิตวา ยิ่แปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งสิงพนิพพานเราแนะนำให้คนอื่นเขาทำดีแต่เราจงอย่าทำชั่วอย่าเหงเกยตัวจนเกินไปอย่าเมาในลาบอย่าเมาในยศอย่าเมาในรนเสริญอย่าเมาในสุขที่เป็นกรรมสุขเพราะว่ามันจะเป็นปัจจัยความทุกข์ มันทุกในชาตินี้ในม่จช,ชาตินาชาตินี้ถ้าใครเขาพูดหรือเขาแสดงอาการอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาซึ่งไปโดนออบแผลสำคัญของเราเข้าเราก็เกิดความเร่าร้อนใจแต่สำหรับคนดีไม่มีใครเขาสะเทือนอันนี้ขอบรรดาท่านหลายจงระมัดระวัง กิเลสสำคัญืิโลพะความโลภราคะความรักโทสะความโกรธโมหะความหลงเราฟังกันมานานศึกษากันมานานคนจะรู้พระเก่าควรจะเป็นตัวอย่างที่ดีของพระใหม่จงอย่าใช้วาจาเสียดสีก็ต้องกระทั่งบุคคลผู้มาใหม่ได้อยู่เก่าด้วยกัน ถ้าหากว่าการอย่างนั้นมันเกิดขึ้นจงทราบว่าเราเลวเกินไปสำหรับภาคกาสาวพัดต่อไปก็จะคุยให้มันได้ท่านทั้งหลายฟังร่างกายผมไม่ดีตั้งแต่ก่อนหน้าตายครั้งที่สมันมีความทุกขเวทนาสาหัสท้องมันก็เสียดมันก็อืดมีอาการอาเจียนเป็นปกติ เป็นอย่างนี้มาเป็นเวลานับแรมปีแต่ถ้ว่าหลังจากการตายครั้งที่สี่หรือการเกือบตายแล้วผมก็เป็นผู้หนักไปในด้านการสร้างวัตถุร้อมกันนั้นก็หนักไปใน,ด,น,ด,นด้านการเขาอบรมธรรมนี่การอบรมธรรม มีความสำคัญว่าเราจงอย่าอบรมแต่เขาเท่านั้นจงอบรมตัวของเราด้วยจงอย่าช่วยแต่คนอื่นยังช่วยตัวของตัวเองวันทั้งวันคืนทั้งคืนผมไม่เคยมีความสุขทางกายจะไปทางไหนก็เต็มบริการระมัดระวังเพราะร่างกายมันเครียดมันเสียดไปหมด บางคนเขาบางทีเรามีความไม่สบายแต่แขกผู้มาเขาไม่มีความรู้สึกบางครั้งป่วยไอเกือบจะตายทั้งท่านี่พูดมาคำสงคำขอไอแต่คนที่เห็นกับตัวทั้งหลายเหล่านั้นก็ไม่มีความรู้สึกเขาต้องการอยากใจะใช้อะไรก็จะใช้ให้ได้ตามใจให้สงความปรารถนาถ้าไม่ทำให้เขาตามใจเขาเขาก็โกรธ ตอนนั้นผมยังตามใจคนชั่วที่ตามใจเพราะอะไรเพราะคนลองดูว่าเขาจะดีบ้างไหมแต่ก็เปล่าผลที่จะพึงได้นั่นก็คือความชั่วก็คงชั่วไปตามปกติไม่ดีฉะนั้นเวลานี้จึงเลิกคบคนชั่วเราครบเข้าเราก็มีความเดือดร้อน เมื่อเราครบเข้าเราก็ชั่วไปด้วยแต่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าเหมือนกับเอาใบตองไปห่อสุนัขเนา่าถึงแม้ว่าใบตองน,นั้นมันจะไม่เนา่าแ้่กลิ่นสุนัขเนา่ามันก็ติดใบตองมันก็เหม็นเหมือนกัน <c oughs> ถ,ถ้าจิตใจของบรรดาท่านนังหลายถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็รีบถอนตัวเสีย ถ้าไม่รีบถอนตัวผลข,ของความชั่วมันจะปรากฏต,ต่อประชาชนถ้าประชาชนในอนาคตไม่ไกลนักเพราะว่าอะไรเพราะว่าดีไม่ดีใครๆเขรู้นิสัยใจคอในความเร็วของเราเขาจะเกลียดอำนาเขาคิดว่าเราเป็นคนดีตอนนี้เราก็จะมีแต่ความเดือดร้อนนี่ในระหว่างนั้นการทุกข์ทรมานร่างกายมีอย่างหนัก งานก่อสร้างก็ทำหนักผมได้สตังมาแต่ละบาทแต่ละสตังไม่ได้กินไม่ได้ใช้บางคราวมีคนก็ให้สตังมาสองพันสามพันบาทพอให้มาก็ใช้เดี๋ยวนั้นเจ้าที่เจ้านี้เขามาทวงตัวเองก็แสนจะลำบากบางวันต้องกินข้าวกับน้ำปลาผสมกับกุงแห้ง แต่ผมก็มีความพอใจเพราะาร่างกายนี้ปุนเปลอมันอย่างไรก็ตามมันก็ป่วยที่ผมทำอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะถือว่าการทำแบบนั้นเป็นกํำไรส่วนหนึ่งที่เรามีโอกาสได้สนองคุณขององค์สมเด็จพระบระมโลก,กนาตฉะนั้นกินที่ว่าทรัพย์สินต่างๆจึงไม่ปรากฏว่าจะมีกับเขา ถึงกับ,บคุคลหลายคนที่เป็นลูกสิทยุขกหาเขามาบ่นเขามาว่าอเอาให้กินให้ใช้แต่ไปสร้างใิ้จนหมด <c oughs> เขาว่าก็ถูกของเขาไม่น่าจะเถียงผมก็ไม่เถียงยังไม่เถียงเขาได้ยังไงเขาพูดจริงเวลาเขาจะให้เขาบอกวันนี้ไม่ได้ให้ไปก่อสร้างให้ไปเพื่อใช้สอยเพราะเขาทราบว่าเวลาปล่วยไข้ไม่สบายเมื่อไรแล้วเขาแย่เหมือนนั้น เพราะไม่มีเงินจะรักษาตัวอาหารการบริโภคก็ลำบ,บากแต่ถ้าว่าเขาว่ายังไงก็ช่างในเมื่อเขาให้ผมมาแล้วนี่ก็เป็นสิทธิของผมผมก็ถือว่าเวลาตายผมแบกไปไม่ได้นี่ผมก็จะต้องแบกเอาความดีไปนั่นก็คือทําเงินข้ามบรดาท่านจะของเงินทั้งหลายให้ไปบุญให้เป็นบุญเสียมันแบกเอาไปได้ นอกจากนั้นท่านเด้ายวของเงินก็พลอยได้บุญในส่วนวิหารทานไปอีกด้วยด้วยช่วยให้มีเพื่อนเดินทางไปด้วยกันหลายๆคนมอตอนนี้แหละท่านทั้งหลายเวลาการผ่านมาอาการทางกายก็ไม่ดีมาโทรมลงประทวนอาหารที่จะเพึงกินเข้าไปเพื่อกระทบเข้าไปหน่อยเดียวม่ชามันก็อาเจียน มาอย่างดีที่สุดมันก็ยังงดเทศส,สองสามวันน้ำก็ต้องท่าใหม่อาการอืดอาการเสรียดมันมีเป็นปกติใครจะให้ยาประเภทใดมาก็ตามทีมันไม่ลดลงไปเลยอาการไข้การกินเข้าเป็นน้อยบางทีก็อาเจียนออกมามากอาหารแต่และอย่างต้องเต็มบริการเลือกเหมือนกับคนเลือกอาหาร แต่ไม่เลือกก็ไม่ได้เพราะมันเป็นภยันยแก่ร่างกายร่างกายสุข้อมนุ่มไปทุกวันคณะศิทธิยาทุสิษย์ทุกท่านก็มีความหงใหญ่มาระยะหลังก็ไล่จะถึงจุดแห่งความตายตอนนี้กำลังสร้างรั้วบริเวณวัดด้านฝั่งนี้ แล้วก็กำลังทำปราปาที่กำลังใช้ในปัจจุบันฝั่งนี้ในช่วงนี้แหละท่านทั้งหลายอาการอาเจียนมันมีมากอยู่ๆจะกินน้ำเข้าไปสักหน่อยเดี้ยวมันก็อาเจียนจยกกินข้าวเข้าไปสักหน่อยมันก็อาเจียนแต่ชีวิตมันน่าจะตายซะแล้วแต่มันยังไม่ตายเพราะกรรมมันยังเลี้ยงอยู่ กรรมที่เลี้ยงนี้ไม่ใช่กรรมดีมันเป็นกรรมชั่วคือกรรมที่เป็นอกนุศลมันเข้ามาทร,รมานกายาการป่วยไข้ไม่สบายมาจากปานาธิบาตในะอดีตเป็นสําคัญเพราะว่าในชาตินี้นั้นก็มีชาติเก่าวก็มีมันให้ผลเป็นการทรมานต่อมาระยะตอนท้ายปลายมือ ตอนนี้เอาหนักอาการอาเจียนว่าหนักจริงๆก็อยู่9้าวันเรียกว่าอาเจียนกันแบบเป็นล่ำเป็นสันพอฉันอาหารเข้าไปแล้วสักครู่หนึ่งก็อาเจียนออกมาหมดจิตใจเต็มไปด้วยความวิวสัรริกไม่อยาเจะกระดูกกระดิกร่างกาย แต่ว่างานที่ช่างกำลังทำอยู่มันยังไม่จะไม่เสร็จก็กิจการสอสร้างปีนั้นก็คือสร้างอาคารชําระนีส,สงเนี่ยก็สร้างรั้วบริเวณวัดฝั่งนี้สร้างป่าป่ากำลังทำอยู่ในขณะนั้นกินข้าวเดี๋ยวมันก็อิจินร่าง,งกายไม่มีแรงแต่ถ้าว่าพอเจียนผ่านไป อาศัยที่มีกำลังใจมาก่อนว่ามันจะตายก็ฉ่างมันร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราถ้ายัางสามารถจะเคลื่อนไหวได้จะพยายามทำส่วนสำคัญในพระพุทธศาสนาคือวิาหารทานให้ปรากฏจงกว่าร่างกายมันจะเดินไม่ไหวหรือว่าร่างกายมันจะพูดไม่ไหวแต่การก่อสร้างนั้นทั้งหมดเงินไม่มี ก็เป็นหนี้เป็นสิ่งเขอยู่ประมาณทั้งสองแสนเศษทิ้งอะไรก็ดีอาการอาเจียนอย่างนี้มันจะมีขึ้นเมื่อมันหายผมก็รวบรวมกำลังใจเดินไปด้วยการทั้งจกทั้งเสียดแต่ทางหวัวหน้าเราสกงเกตกันยาก ให้มาก็แสดงการยิ้มแย้มแจ็มใสเป็นปกติแล้วก็ตรวจง,งานไปดูที่โนนไปดูที่นี่เรื่อการไปทั้งหมดเป็นเต็มไปดอาการฝืนต้องอาศัยกำลังใจเจือจนเป็นสำคัญนี่ขึ้นชีว่างกายเต็มไปดูวยทุกขเวทนาอย่างสาหัสที่องค์สมเด็จพระสุนสวัสดิสภภคกล่าวว่าชาติพิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ เชราพีทุขาความแก่เป็นทุกข์ว่าตอนนี้มันเกิดมาวันหนึ่งสองวันก็จะม่แก่ไปวันสองวันชีวิตที่มันเคลื่อนไปก็ชื่อว่าก้าวเข้าไปโู่ความแก่ทีนี้มาความป่วยไข้ม่สมบายเบียดเบียนมันก็ทุกขนะ์หนักตอนนี้ก็นำมาคิดว่าเราคงจะเอาชีวิตไม่รอด แต่การไม่รอดของร่างกายไม่มีความหมายต้องการเอาใจรอดอย่างเดียวฉะนั้นจึงต้องใช้อธิวาธนะขันติคือใช้กำลังใจสูงสดุดควบคุมกำลังกายใครเข้ามาพูดมาคุยก็ทำสมมติว่าเป็นคนที่มีร่างกายดี มีอาการยิ้มแย้มแจ่มใสอดกลั้นใจเวไว้มีความหวังอยู่อย่างเดียวว่างานใดที่เป็นงานเพื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดางานนั้นทำทั้งวัตถุและนมามธรรมเตอฝ่ายธรรมะก็กำหนดจิตคิดว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราจะพังเมื่อไรก็เชิญการอบรมธรรมะก็ทำด้านวัตถุก็สร้าง เป็นนวัตธรรมให้ถึงที่สุดถึงความสามารถที่จะพึงทำาได้แต่ว่าทานทั้ไหลวันนี้อย่าเพิ่งตายกันเลยนะเป็นแต่เพียงให้ทราบว่าร่างกายมันเป็นทุกข์ทุกข์จากความเกิดทุกข์จากความแก่ทุกข์จากโรคภัยเบียดเบียนทุกข์จากการกระทุกกระทั่งวาทอันหนักที่สอดแทรกเข้ามา เพราะนั้นจำไม่ว่าร่างกายของเราเกิดมาแล้วมันเป็นทุกข์มันหาสุขจริงๆไม่ได้เมื่อมองดูเวลาก็ปรากฏว่าเวลามันหมดแล้วสำหรับการเยอะเล่าเข้าสูนเนื่องถึงความตายครั้งที่หก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้